โอเค มาลุยกันดีกว่าทุกคนจะได้เล่นสายอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ
Three.
ไอ้นี่มีสมบัติทุกๆรอบที่เป็น creep ไอ้นี่ถ้าเกิดชนะก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นจาก Attack ไอ้นี่จะได้เงิน 50 สำหรับรอบที่ได้ Artifact โอเค แบน Frost Healing เลือด แล้วก็ตี แล้วก็ Wound โอเค รอบนี้เกมไวทุกคน น่าจะต้องแย่ง ulti กันรัวๆเลยนะฮะ แย่ง ulti กันรัวๆ แย่ง ulti กันรัวๆ โอเค แย่ง ulti เอาพวกพิษออกไปด้วยก็แล้วกันนะฮะ รอบนี้น่าจะเป็น ulti โอเค ต้นไม้ ulti ต้นไม้ ulti น่าสนใจแล้วสิ ต้นไม้ ulti กับ Chaos Knight อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะไปเจ้าต้นไม้สาย ulti นะฮะ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า เดี๋ยวจะเล่นกันให้ดูนะ ulti ของมันจริงๆโคตรแรงเลยนะ ถ้าเกิดใช้ ulti ตอนที่ว่ามีต้นไม้อยู่นะ และที่สำคัญรอบนี้ไม่มีคนใช้ด้วย มีคนเล่นต้นไม้คนหนึ่งโอเค talent ถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆผมเคยเล่นมา2รอบแล้ว แต่ว่ามันไปไม่ถึงฝั่งฝันนะฮะ มันได้ถ้าไม่ที่5ก็ที่4 รอบนี้จะพยายามเล่นให้ชนะให้ดูนะฮะ กดใช้เงิน 1,400 ผมจะไปขวาขวาแล้วก็ขวานะฮะ อ่ะ ตามนั้น ที่ผมจะไปก็น่าจะเป็น ulti แล้วก็ ward น่าจะ work ที่สุดละ แล้วก็เดี๋ยวพวก artifact ผมจะพยายามหาพวก Regen Mana นะฮะ
6, 5, 4, 3, 2.
โอเค เจ้าวูดลิง ทำไมทุกคนดูใจร้อนกันอย่างนี้นะฮะ นี่เล่นสายหลบ เจ้าต้นไม้ เล่นกันแต่หลบ โอเค คนนี้เล่นพิษ อ่ะ ดูจากทรงแล้วผมน่าจะแพ้นะฮะ วูดลิงตอนนี้ปรับมาโคตรเก่งนะก็จะเป็นรูปแบบ auto random seg พวกนี้นะฮะ แล้วก็ถ้ามันมาไวขึ้น damage มันแรงขึ้น ประมาณนั้นนะ โอเค เจ้านี่ลด ulti จริงๆรอบนี้ผมเอาไว้เลยก็ได้นะ เพราะว่าผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเล่นสายนี่แหละ
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
เอาลด ulti ไว้มา
1.
แล้วก็เอาพิษติดไว้ด้วยอันนึง อย่างนี้นะ มันจะได้ save เลือดผมตอนช่วงต้นเกมหน่อยนะฮะ ติดไว้พิษไว้สักอันหนึ่งไม่เสียหายทุกคน จนกว่าเจ้าวาดได้โล่มันจะมานะ ผมถึงจะได้โหดโคตรๆในช่วงต้นเกมนะฮะ ดูจากเลือดที่ลดผมชนะครับผม เพราะว่าเขาจะติดพิษไปเรื่อยๆจาก damage พวกนี้นะ เนี่ยเฉพาะ damage จากพิษก็เกือบ200แล้วเห็นปะ เรียบร้อย ถ้าเกิดผมไม่หยิบของเมื่อกี้มารอบนี้ผมน่าจะแพ้นะ ไอ้นี่ถ้าเกิดชนะเงินจะคูณ2แต่ถ้าเกิดแพ้จะได้ครึ่งเดียว ไอ้นี่ skill ใหม่จะได้เงินเพิ่มผมชอบเจ้านี่นะ เพราะว่ายังไงผมก็เป็นสายที่เป็น random อยู่แล้ว โอเค เมื่อกี้ได้ตังมา150จากพวก Territory ยังไม่มีหวานมาเลยว่ะ ช่างมันนะ
10,
เมื่อกี้เห็นคุณพี่เขา ready ready รีบกันจังวะพ่อหนุ่ม
6,
ใจเย็นๆนะ
4, 3, 2.
ulti แล้วก็วาด แล้วก็ผมเคยออก ulti แต่ว่าตอนนั้นผมมากับ Nemesis Battery มันก็เลยออก ulti ทีนึงประมาณเกือบ 13-14 ดอกนะฮะ ซึ่งผมก็จะได้ damage แค่ครึ่งเดียวใช่ป่ะ รอบนี้ ก็เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันว่าไหวไหม เพราะว่ารอบนี้มันไม่มีสายเลือดกับสาย regen ฉะนั้นถ้าเกิดออก ulti แรงๆ เริ่มต้นเกมสัก 3,000 มันก็น่าจะโอเคนะ ไอ้นี่ได้โล่มาอันนึง แล้วก็ไอ้นี่ทุกๆ 1.5 วิจะได้ Chaos Ward เอามาครับ แล้วก็ ไอ้นี่ตีติด cri จะได้ ulti มันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นเอา random ครับผม แล้วก็
6, 5,
โอ้โห อยากเอาทั้งคู่เลย เอาอันนึงแล้วกันมา
2.
Spectre level 2ก็ผมมีวาดที่ว่าเพิ่ม Chaos Damage มันก็คงจะไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเลือดวาดผมมันเยอะ ulti มันก็จะแรงขึ้นประมาณ 1 วินะฮะ ถ้าเกิดยังมีวาดอยู่ในสนาม ulti ก็จะเวลาออกนานขึ้น 1 วิ ผมก็จะมี Damage มากกว่าเดิม 60 หน่วยนะ โดยประมาณนะ โอเค ไอ้นี่ ulti แรงขึ้น แล้วก็เอาตรงนี้เป็น ไอ้นี่ติด cri แล้วจะได้ ulti ไม่เอาแล้วกัน เอา random ไป แล้วก็เอาวาดพิษ
Ten,
แล้วก็เอา
nine,
random ครับผม
7, 6,
มึงรีบจังวะไอเวน
4, 3,
อ่ะโอเค โอเค คิดไม่ทัน มัน ready ready รัวๆเลย มึงจะรีบเพื่อนะ ใจเย็นๆ ผมมือใหม่ ดู rank กูด้วยนะ Iron นะ รอบนี้เจอ creep อ่ะโอเค ค่อยๆ กระทืบไป ผมอันดับ 2 เลยนะเว้ย damage ตอนนี้นะ แม่งรีบเพื่อ ready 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 จริงๆ ท่ามันก็กวนตีนนี่นะเนี่ยแบบประมาณว่า มึงพร้อมหรือยังประมาณเนี้ยมึงยังไม่พร้อมครับผม เออเอามาขิงบ้าง ready <laughs> ready เออเอากวนตีนมันอีกอ่ะ หมั่นไส้นะ แล้วก็ถ้าเกิดผมเจอเจ้า Nemesis ที่เป็นการเติม mana เอาเจ้านี่ก็เติม mana stun เอา mana มา อันนี้ ward ulti แล้วจะได้เอาวาดมานะฮะ แล้วก็เอาเป็น random 1อัน
Five,
แบตเตอรี่
three, two,
ไม่มี Fury ดับเบิล เอาเจ้านี่มา Random Recommend Sec แล้วก็เอา ward mana ครับ โอเค
9, 8,
ได้ ward shield เออโอเค ward shield เป็นของดีมากๆในช่วงต้นเกมนะฮะ ก็เอามาแล้วกันทุกคน
2, 1.
ผมจะไปสาย ward แล้วก็ ulti 2 อันนี้นะฮะ เอา ward กับ ulti work หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค ก็ save เลือดกันนิดนึงนะ ulti ผมจะออกประมาณ 10 ครั้ง ถ้าผมออก ulti ครั้งหนึ่ง ก็น่าจะประมาณ 3-400 36 หน่วยต่อ damage ถ้าเกิดออกตรงนี้ก็จะบวกเพิ่มไปอีกเล็กน้อย โอเค Flame Ward แล้วก็เอาทุกครั้งที่ได้โล่มีโอกาสที่จะได้ Fury เอาติดมา up level นะ แล้วก็เอา random ครับผม mana ward ไอ้นี่ถ้าเกิดหลบได้จะมีการ
10,
ได้ mana
8,
ค่าหลบ 15 มันน้อยเกินไปเอา random ครับผม โอเค
4,
แล้วก็เอา ward shield จัดมา
2,
ward shield ที่น้องบิ๊กบอกช่วงต้นเกมมันเป็น skill ที่ค่อนข้างจะ OP มากๆก่อนที่จะถึงรอบที่ 10 นะฮะ เพราะว่ามันถึก แล้วมันให้เลือดเยอะ แล้วก็การที่มันมีโล่มามันจะป้องกันตัววาดมันด้วยนะฮะ ทำไมเจ้าไวเปอร์มันไม่เล่นเลยวะเนี่ย จริงๆตัวละครตัวนี้เป็นตัวต้นเกมนะฮะทำไมเขาไม่เล่นวะเนี่ย ถ้าต้นเกมไม่เกิดแล้วมึงจะไหวเนี่ย เขาตีพิษตีพิษตีพิษโอเค หลุดเหรอ ก็เห็นเลือกของอยู่นะฮะ เจ้าไวเปอร์อันดับ 2 ชนะมา 4 ครั้งอ้อม เขาก็เล่นอยู่นะ เขาก็เล่นอยู่ เอาเจ้า Treasure Map นะฮะ Toxin Immune ก็คือน่าจะเป็นการพิษ โอเค เอาเติมเลือดหวาด แล้วก็ถ้าเกิดไม่มี
Five,
ulti เอามา แล้วก็เอา Random 1
3, 2.
เอา ulti มา 1 แล้วก็เอามีคนเล่นหวาดปะมีคนเล่นหวาด เอาลดเลือดหวาดนะฮะ เอาบวก Damage ulti ไปเพิ่ม แล้วก็เป็น Random ไป เอาหวาดมา เติมโล่หวาดมา เอา Healing เลือดหวาด อ่ะ ของดีจัดมา
10, 9, 8,
แล้วก็เอาเป็น
6,
รอครับผม
4, 3, 2, 1.
เจ้านี่จะเป็น Toxic Immune ก็น่าจะเป็น skill ตรงนี้นะฮะ ตัวที่ว่าป้องกันพิษใช่ป่ะ Toxic Immune ไหนวะ อันไหนอะ นี่ Toxic Immune ป้องกันพิษยังไงผมก็ต้องกดอยู่แล้วนะฮะ มีคนเล่นพิษ 1 2 3 คน โอเคยังไงก็ต้องกดอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมรอตรงนี้เยอะๆแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่หานะ ยังไงได้กดอยู่แล้ว และยิ่งถ้าเกิดมันขึ้น 3 ดาวหรือว่า 2 ดาวไวขึ้น เจ้า Treasure Map มีโอกาสที่จะเจอ skill ทองครับผม นี่โอกาสเจอ skill Regen ก็มา 0.8% ละ ฮะ เอา ulti Ward Chaos แล้วก็ลด mana แล้วก็ random แล้วก็เอาเจ้า รอบนี้รอบที่ 9 เอาเป็น เลือด ward แล้วก็เอา mana Flood มา 1 อัน โอเค แค่นี้ครับผม
10, 9,
ยิ่งมันขึ้น 3 ดาว
7,
บางที Random Ability 7 อันตรงนี้อาจจะเป็น skill ทองได้ ผมเคยเจอทีนึงละ เจ้าฮูดลิงนะฮะ มา เลือดกูถึกอยู่ มา อุ้ย งูทำไมเลือดไหลเป็นน้ำแบบนี้ โอ้ยตายแล้ว damage คุณเล่นสายอะไรวะเนี่ย โอ้ตีแรงจังพ่อหนุ่ม โอ้โห นี่เขาใส่สุดเลยทุกคน เล่นสายพิษ โอเค เล่นพิษนี่เอง โอเค 2,000 กว่า เอาแล้ววะ พิษครับผม โอ้ ใส่สุดเลย ไอ้นี่ว่าเติมเลือด เอา ward flame แล้วก็เอาเลือดวาดตามสายของ เอาดีเปล่าไม่เอาอะเอา random ละ แล้วก็เอาลดเลือดวาด ดีไหม มีคนเล่นวาดอยู่2คน
10, 9,
เอาครับผม
8, 7,
รอบที่10เจอ creep อ่ะโอเครอไป
6, 5, 4.
อุ้ยใจเย็นโอ้ยใจเย็นๆทุกคน พวกคุณอาจจะเป็นระดับ Emperor กันแล้ว นะพวกคุณจะเป็นระดับพวกLegendary กันแล้วผม Iron ใจเย็นๆนะ รอบนี้ทำไมเหมือนคนไม่ค่อยเก็บตังค์กันเลยวะเนี่ย แล้วนี่เงินเหลือตั้งเยอะขนาดนี้ทำไมยังขึ้นอันดับ1ได้นะฮะเอาผมอันดับ1เขาอันดับโลโอเค ดูผิด Store Refresh การันตี1 sec โอ เค เอาใช้ mana ใช้ ulti นะฮะเอาวาดพิษ แล้วก็ปล่อย ulti จะมี damage ไม่ต้องนะฮะ
5,
เอา random ป้ายเอาเลือดวาด
3.
แล้วก็ตรงนี้ผมขอเอาแค่ อันนี้พอนะฮะสู้4รอบ แล้วก็ random ไป Agility Guard ยังไม่เจอใช่ไหมเนี่ยโอเค ไอ้นี่ว่าจะได้ Chaos Damage ไม่ค่อยออกมาเลย กดแล้วใจเย็นพวกเวน ไอ้นี่ผมหมั่นไส้มันไม่ใช่อะไรมันขึ้นบ่อยเกินนานๆทีจะเจอพวกใจร้อนนะแล้วนี่คุณเล่นไม่เก็บเงินเลยเนี่ยอะไรเนี่ย Spectre ครับผมเล่นสาย ulti เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยดูทรงแล้วนะฮะ ไม่เห็นมีคนจะแย่ง ulti เหมือนที่ผมคิดเลย อ่ะดูจากการจัดการผมน่าจะชนะนะฮะ เจ้านี่จะช่วยเพิ่มการ regen mana แล้วก็มีโอกาส 20% ที่จะออก ulti ซ้ำนะ ต้นไม้สาย ulti เอาเจ้า Essence Flush แล้วก็เอาลดเลือดหวาดนะฮะแล้วก็เอาเป็น Random 1 ครั้ง Twin Ward ไอ้นี่วาดระเบิดนะถ้าเกิดฮีโร่แตกก็จะเอาเลือดหวาดมาใช้ถ้าเกิดหวาดยังอยู่แต่ถ้าเกิดหวาดไม่อยู่มันก็จะเอาไประเบิดใส่ศัตรูนะ500บวกกับเลือดหวาดคูณ 85% ถ้าเลือดหวาดผม 1,000 ก็ระเบิดไปอีก 1,350 ประมาณนี้นะฮะ
6, 5,
แล้วก็เติมเลือดโอเค
4,
รีบจังวะ เจ้าต้นไม้ทำไมไม่อัพเลยวะเนี่ย เลือดเขาเหลือแค่21อ๋อเขาอาจจะมาลุยตอนเลือดเหลือ21รู้สึกโดนแรงกดดันจากพวกคุณนะใจเย็นๆพ่อหนุ่ม แล้วก็การพิษผมจะต้องหาแล้วล่ะแล้วก็จะต้องหาอย่างน้อยๆเลเวล3ด้วยเพราะว่าพิษคือตัวหลักของระดับ top ของตารางตอนนี้นะฮะและผมจะได้ปลดล็อกตัวนี้ด้วย Treasure Map อันนี้จะได้ skill สีทองมา เอาเจ้านี่ครับผม แล้วก็ตอนนี้ตังเหลืออยู่ 1,600 โอเค เอาทั้งหมดเลย
Five.
มา แค่นี้ผมก็จะได้ปลดล็อก Treasure Map แล้วล่ะ เอาลดหวาดแล้วก็ลดพิษ ไหนดูซิ ได้อะไรมา ได้ skill over อุ้ย summon ward อู้ของดีทั้งนั้นเลย แล้วก็ random นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาเจ้า summon ward ตรงนี้เพิ่มแล้วกันเนาะ เอา healing
10,
เอา healing กับ summon เอา summon ward โอเค
4, 3,
นี่ทุกคนถ้าเกิดเจ้าตาราง skill ของเรามันเป็น 3 ดาวอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเจอ skill rare กับ Legendary อย่างนี้นะฮะ เจอเจ้า Spectre ตอนนี้วาดของผมยังเลือดน้อย โอเคทำไม่เป็นไร ออก ulti มาหนักๆ วาดจะแตกแล้วเว้ย ward แตกก็จะมี ward damage 1,150 ตรงนี้อยู่สิ แล้วการที่ผมเลือดเหลือครึ่งนึงจะมีวาดออกมาอีก2ตัวครับผม เอาดิ เงินมี 1,400 รอบที่ 14 เอา random แต่ว่าถ้าเกิดเจอ ulti ผมจะกดนะฮะ ไอ้นี่เป็น ward damage ถามว่ามันดีไหม มันดีอยู่แล้วนะฮะ เอามา โอเค ไอ้นี่ทุกครั้งที่โดนโจมตีจะมีโอกาส 30% ที่จะแปะพิษ พิษผมมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆมีติดไว้ก็ดี แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้านะฮะ
6, 5,
ตอนนี้ผมต้องการเจ้าพวก Intensive
2,
Essence Flood ครบหมดแล้วเว้ย กูด เจ้าตัวนี้ก็น่าจะเล่นหวาดนะฮะ ดูจากไอเทมจะเป็น Regen Mana รัวๆเขาก็น่าจะพยายามเล่นสาย ulti ไอ้นี่น่าจะได้ skill สีทองไปแล้ว อ่ะโอเคมา เอาให้ทันแล้วกัน นี่ ulti ผม 3,034 ดอก ออกไปประมาณ 3 ครั้งนะฮะ อาจจะเป็น double effect ตรงนี้ 20% จ้า แบตเตอรี่มีป่ะไม่มีนะฮะ เริ่มต้นจะ stun ไอ้นี่ physical damage จะลดลง Trident มันจะเสียการรี mana ไปไหม ไม่เอา Summon Ward จะมีเลือด 60% ถ้าคุณแตก อ่ะ เอามา เพิ่ม damage ward เพิ่มเลือดวาดใช่ไหมเอามานี่นะ แล้วก็เอา refresh
9, 8,
เติมเลือด refresh damage ward พิษ
4,
แล้วก็
3,
ulti แรงขึ้น โอเค ประมาณนี้นะ ใจเย็นๆ จะรีบเยี่ยมอะไรนี่เขาไม่เก็บตังค์เลยเนี่ย รีบอะไรเนี่ย เจ้านี้ถ้าเกิดปล่อย ulti ผมจะมี damage เพิ่มขึ้น100ไม่จำเป็นนะฮะ ไอ้นี่ ulti จะแรงขึ้นอีก 10% แล้วก็ regen mana ไวขึ้น ตอนนี้ mana regen ผม 28 ทุกคนโคตรบ้าเลยอยู่สิ แต่ผมต้องการเลือดหวาดมากกว่านี้ นะ เพราะว่าหวาดผมจะเป็นการตัวเติม mana แล้วก็เติมโล่นะฮะ นี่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 เอามาครับผม ulti แรงขึ้น 10% 2.5 mana regen แล้วก็จะได้ mana 20 เพิ่มหลังจากกด ulti Essence Flood ได้มา 40 ไอ้นี่ได้มาอีก 20 60 ตายแน่พวกคุณ เอาเจ้านี่นะฮะ
Four.
ก็เอา อยากได้พวก mana ไอ้นี่โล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 มันก็ดีนะฮะ ไหนๆมึงรีบอีกแล้วเนี่ยไอ้เวรเอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม ผมจะเอา mana เอาเลือดแล้วก็เอา summon ward เพิ่มไปเลยก็แล้วกันนะฮะโอเค
9.
เจ้าหวาดตัวนี้มันออกมาแล้วมันจะระเบิดเพิ่ม
6.
ถ้าเกิดหวาดแตกมันจะระเบิด พวกคุณโดนหวาดระเบิดตายแน่ ไวเปอร์มาแล้วว่ะ เลือด 4,200 โอเค ผมว่าผมสู้ได้ คอยดูแล้วกันนะฮะ ulti ออกรัวๆแบบนี้ เจ๋งวะล่ะ หวาดระเบิด 2,000 กว่า เอาแล้ว แล้วก็รอบนี้ไม่มีเลือดด้วยนะ ฉะนั้นพวกคุณน่าจะใครที่ว่าเลือดไม่เกิน 4,000 ก็ระวังกันไว้ให้ดีนะฮะ อันนี้ ward เลือดสุดแล้วอ่ะ เอาเป็น random อันนี้ ward damage ขอดู ward damage หน่อยดิเฮียโคตรเบาเว้ย เบาเกิน เอา random แล้วกันนะฮะ แล้วก็ออก ulti ก็จะมี Chaos โอเค ผมต้องการขึ้นสาย ulti ให้เป็น 4 ดาวนะฮะ อยากจะได้เจ้า Intentive ไวๆนะฮะ โอเค Overload เดี๋ยวผมเอารอบหน้า หวาดระเบิดใส่มัน โอ ออกไป 42 ดอก 46 ดอก โอ้โห ward อะ Archer ward 59 แม่งเอ้ย โคตรอ่อน ดอกละ 10 เอา Overload up level แล้วก็ที่เหลืออาจจะเอาเป็น Random Random แล้วก็ Random ครับผม Eagle Eye Arcane Torrent จริงๆ เพิ่ม Damage ไปสักนิดก็ไม่เลวนะ แต่ว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะ เจ้า Woodlink ผมจะแก้แค้นคุณแล้วล่ะ เน่เน่เน่เขาระดับ top ด้วย มา รอบนี้ผมจะเอาคืนละ เขามีพิษนะฮะ พิษแล้วไง โดนระเบิดไปซะ มึงซ่าเลยเนี่ย เลือดน้อย เลือด 4,000 แตกแน่ โดนวาดระเบิดไป 3,000 เจ๋งปะล่ะ ไอ้นี่ลดพิษต้องเอานะฮะ เพราะว่าต่อไป ที่ที่ผมจะต้องเจอน่าจะเป็นสายพิษ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้นะ น่าจะเป็นคนเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็เจ้านี่ไวเปอร์นะ ที่เหลือเอาเป็น random นะฮะ Intentive โอ้เยี่ยม so good พวกคุณเตรียมตัวแตกกันได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวรอแค่เจ้า Arcane Storm เท่านั้นแหละ ซึ่งมันยังไม่มา เดี๋ยวมันมาแน่ Spectre นะ แล้วคุณจะเก็บเงินไว้ทำไมเนี่ย คุณมั่นใจว่าจะชนะผมใช่ไหมจริงเหรอ อุ้ย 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 อะไรเนี่ย สวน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  โอ้โห Holy Reflection ไอวีนโหดจริง มันจะโหดเกินไปแล้วพ่อหนุ่ม กลายไปว่าพวกคุณต่างหากที่น่ากลัว เอา Agility Checker แล้วก็กดใช้ อ่ะ ค่อยกดใช้รอบหน้า แล้วก็เอาเป็น Random จนกว่าจะเจอลดพิษ ไอ้นี่โดนโจมตีจะมีการแปะพิษ พิษผมไม่แรงนะฮะ
10,
Intensive ได้มาแล้ว Arcane Torrent ได้มาแล้ว โอเค แล้วก็เดี๋ยวหมดรอบนี้ผมจะกดไข่ทองคำได้แล้วนะฮะ Good เขาจะสู้อีกรอบว่ะมึงใจเย็นๆ โคตรรีบนะฮะ รีบเกิน ผมอยากได้เกิด เกิดโล่ เกิดโล่ก็ไม่เลว เกิดพระอาทิตย์ก็ไม่เลว โอเค โอเค อันนี้ ulti Chaos Damage มีคนเล่น Chaos หรือเปล่าดูไม่ทันนะฮะ ลดพิษก็ไม่เลว ลดโล่ ulti แรงขึ้น เอา damage ก็ได้วะ มา เอา damage ก็ได้นะฮะ แล้วก็เจ้านี่ ยังกดไม่ได้เหรอ แสดงว่าต้องรออีกรอบนึง โอเค มี1,400เอา random ไป random ครับผม แล้วก็เอา random 1แล้วก็อีกทีหนึ่งโอเค มีคนเล่น Chaos หรือเปล่า ไม่มีนะฮะ
10, 9, 8,
ไอ้นี่ผมอยากได้ Final Defense หรือไม่ก็เกิดของพระอาทิตย์ คุณรีต้ายังไง Arcane Storm ก็อยากได้เหมือนกันนะ โอ้โห คนละเรื่องเลย พวกคุณช่วยจัดการเจ้า Spectre ให้ที เรียบร้อย Spectre แตกไปแล้ว ไอ้พ่อหนุ่มที่ผมทำอะไรเขาไม่ได้เลยเมื่อกี้ แตกไปแล้วนะฮะ ติดพิษ ติดพิษคูณ Permanent Chaos เอาเจ้านี่มา โอเค นอกนั้นก็จะเป็น Random เพื่อที่จะหาเจ้า Arcane Storm นะฮะ มาปะไม่มา โอเค เจอต้นไม้เหมือนกันนะฮะ เขาเล่นสายปกติที่ไม่ใช่สาย ulti โอเค ผมจะตบเขาให้แตกไปเลย ถ้าไม่เล่นสาย ulti คุณจะหา damage มาจากไหนพ่อหนุ่ม อ๋อ damage จากการเอาหวาดมายิง โอเค เข้าใจละ เอา random ไป แล้วก็ขอหากำลังจะบอกว่ากำลังจะต้องหา Arcane Storm เพื่อเพิ่ม damage ของเจ้า ulti ให้มันแรงขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะฮะ จัดมาสิพ่อหนุ่ม อันนี้โล่จะถึกขึ้นจริงๆมันก็ดีนะ เพราะตอนนี้โล่ผมเริ่มอ้วนแล้วอ่ะ
10, 9,
อันนี้จะเป็น Chaos Permanent โอเค
5,
เหลือ5นอโอเค ผมอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้ไม่มีคนเก็บเงินกันละ โอเค เจ้าวูดลิงเล่นสายพิษ กันพิษของผมตอนนี้เลเวล3ก็น่าจะสู้ได้ประมาณนึงละ มา น่าจะโดนหวาดระเบิดไปนะพ่อหนุ่ม ulti ออกไปทั้งหมด 70 ดอก 2,500 เขาเล่นพิษเกือบหมื่น เดี๋ยวผมจะเอากันพิษมาเพิ่มนะฮะ ไอ้นี่ทุกครั้งที่ปล่อย ulti ก็จะได้ Fury stack โอเค good Chaos Damage ไม่ค่อยมี รอบนี้ไม่มีคนเล่น Chaos มีแต่เจ้าต้นไม้ตรงนี้ผมไม่กลัวนะฮะ แล้วก็ Archer Ward ผมโคตรเบาเลยไม่ต้องไปสนใจมันอย่างนั้น Random ป้าย Random บีครับ
7,
แล้วก็ Ran Chaos Damage ผมเอาเพิ่มแล้วกัน โอเค
2.
เอาอย่างนั้นผมน่าจะเอาเจ้า Chaos Ward ตรงนี้มาเพิ่ม เจอต้นไม้เหมือนกัน ผมก็ว่าผมน่าจะชนะเหมือนเดิมนะฮะ โดนหวาดระเบิดแน่ๆเลยพ่อหนุ่ม เนี่ย Chaos Damage ผมมีเห็นปะเหลือ3นอ เอา Random มา1 เมื่อมีกด Chaos Damage ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เอามาครับผม อันนี้วาดติดพิษเอามานะ Random ไป1 แล้วก็ ulti จะแรงขึ้น 400 Damage จัดมา โลวาด Chaos เพิ่มมาเล็กน้อย เอามันก็ดีวิหนึ่งก็ยังดีที่เหลือ Random นะฮะ แล้วก็เอา Permanent ไฟ Inferno ไฟ จัดมา
5.
ใส่ให้หมด ไม่มีคนเก็บเงินกันแล้ว เจ้า Wood Link เมื่อกี้เขาเกือบจะชนะผมได้ แต่รอบนี้บอกไว้เลยว่าคนละเรื่องแล้วล่ะ ใช่ไหม แบบนี้ เรียบร้อย ต่อไปเจอใคร เจอคุณพี่ต้นไม้ ไอ้นี่จะเป็นFury มาเป็น Damage จริงๆมันดี จัดมาครับ แล้วก็เอาเป็น Refresh ulti แล้วแปะพิษ เอาจัดมาอีก โอเค วูดลิงเอาเพิ่งจะโดนผมกระทืบเมื่อกี้ มันจะเหลือเหรอพ่อหนุ่มเรียบร้อย เจ้าต้นไม้สาย ulti ก็ประมาณนี้นะ ถามว่าโหดไหมเพื่อนๆก็ดูเองก็แล้วกัน นะ เรียบร้อยจ้าอุ้ยเป็น silver แล้วจากไอหมิงที่เป็นระดับ iron ตอนนี้ผมเป็น silver แล้วล่ะทุกคน นะเพื่อนๆก็ดู step การใช้เจ้า Treasure Map ก็แล้วกันนะฮะ ถ้าอยากจะให้ได้ skill rare หรือว่า ulti เพื่อนๆจะต้องกัดฟันให้มันเป็น 3 ดาวขึ้นไปสัก 2-3 อัน 2 อันก็ได้อะ แล้วเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสเจอ skill ทองพวกนี้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันวู้ฮู้อย่างโหดนะฮะ